มาเลยถอยมาเลยถอยมาเลยถอยมาเลย พอ
ให้ล้ม กี่ครั้ง ก็ยังไม่ถอย หัวใจ สำออยไม่เป็น
ไข่ฟรีพี่เอาไปทอดกินได้เลยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณลุงไข่ฟรีครับไข่ฟรีพี่ไข่ฟรี
ไข่ฟรีครับ
ไข่ฟรีครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขับรถดีครับครับผมขอบคุณครับ
เดินทางปลอดภัยครับไข่ครับแจกไข่ฟรีครับไข่ไหมครับ
ไข่ฟรีครับ
อ่านี่ครับ
อ่าเอาไข่ไปทานเลยครับครับผมขอบคุณครับ
เดินทางปลอดภัยครับ
ขอบคุณครับแจกไข่พี่ไข่ฟรี ไข่ฟรีพี่ ครับผมขอบคุณครับแจกไข่พี่ไข่ฟรี
แจกไข่ครับ ทานไข่ไหมครับ
ไข่ฟรีพี่ไข่ฟรีไข่ฟรี <laughs> ไข่ฟรีไปไหนมาเพิ่งเลิกครับครับผมขอบคุณครับไข่ฟรีพี่ น้องใหญ่เอาไข่พี่เขาเร็ว
ครับ ลูกค้าเยอะๆนะครับ
ไข่ฟรีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ไม่ต้องลงไปถนนนะระวังรถ แจกไข่ครับแจกไข่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แจกไข่ครับพี่นี่ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
อ่าไปเลยไปเลยไปเลย เออนุ่นด้วยนุ่นด้วย
แจกไข่ครับพี่
ไข่ฟรีพี่ไข่ฟรี
ครับเดินทางปลอดภัยนะครับ ครับ เดินทางปลอดภัยครับแจกไข่ครับพี่ ไข่ฟรีครับ
ไข่ฟรีพี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่
แจกไข่ครับไข่ฟรีครับพี่นี่ครับไว้นี่นะครับ ครับเดินทางปลอดภัยครับมีกี่คนครับ ครับ
ครับ
เดินทางปลอดภัยครับ แจกไข่ครับพี่ มาอยู่ตรงนี้ครับ เอาไม้ไหมครับ
ใครไปกินระวังแตกนะอ่าจ้าจ้าอ่าโชคดีโชคดีสมพรปากเหมือนกันอ่าตักติมให้เขาติมให้เขา อ่าพี่เอาไข่ไปกินครับ
แจกไข่ครับพี่ไข่ครับ
เอาแจกไข่เอาไข่ไปกินครับ
ไข่ฟรีครับ
เอาพี่เอาไข่ไปกินนะอ่าครับครับครับ
ไข่ฟรีจ้าโอ้โหเอาเอาเลยเอาเอาฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะเอา
เอาใครจะเอาไข่บ้าง <laughs>
ไข่ฟรีพี่
ใครเอาไข่บ้างครับ
อ่ะพี่วินขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าอ่า
หมดยังหมดยัง อ่ะฝากหน่อยครับครบยังเอ่ย
อ่ะ
ขอบคุณนะครับ
อ่าครับสมพรปากนะเหมือนกันเหมือนกันโชคดีโชคดี ถือไว้หน่อยถือไว้หน่อย เออหิ้วนะระวังแตกนะเนี่ยอ่าหิ้ว
ไข่ฟรีพี่
ไข่ไปกินครับ
ได้ไหมโอ้โหมีคาร์ดด้วยจะใส่ตรงไหนนี่ขอบคุณครับ
จะทำให้พ่อภูมิใจ จะทำให้แม่ตื่นตัน จะตอบแทนบุญคุณ
รถตู้ใช่ไหม
ขอบคุณนะ น้องยายเอาไข่มาให้
อ่ะให้พี่มอไซค์เร็ว
ไข่ไปกินนะอ่า อ่าครับโชคดีครับขี่ดีนะ
ไข่ฟรีจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
โชคดีปลอดภัย
ขอบคุณครับ
เอาไข่ไปกินเอาไข่ไปกินพี่
ไข่ฟรีครับพี่ไข่ฟรีครับ
อ่า
อ่าไข่ฟรีครับคุณลุง
แจกไข่แจกไข่
เอาไข่ให้คุณลุงหน่อย ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไข่ไปกินพี่เอาไข่ไปกินครับแจกไข่ครับ
ไข่ฟรีพี่ไข่ฟรีครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เฮงๆรวยๆเช่นกันครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
เอาไข่ไปกินเอาไข่ไปกิน
อุ้ยเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตก ไว้ไหนพี่เดี๋ยวแตกโอเค
อ่าแจกไข่อ่า
ไข่ฟรีพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอาไข่ไปกินพี่เอาไข่ไปกิน
อ่ะให้พี่เขาไข่ฟรี ขอบคุณครับพี่
ไข่ไปกินอ่าแจกไข่แจกไข่
ไข่ฟรีครับคุณป้า อ้าวนี่หนึ่งของคุณป้าอ่านี่ของเราฝากหน่อยฝากหน่อยไข่ฟรีโอเคขอบคุณครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับไข่ฟรีเพิ่งเลิกงานนะครับ ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับรักษาสุขภาพด้วยครับไข่ฟรีครับไข่ฟรีแจกไข่ครับ
แจกไข่แจกไข่แจกไข่เอาไข่ไปกินครับแจกไข่ครับ
แจกไข่พี่ อ่า
อ่า
นี่แหละครับพี่ไข่ฟรีขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับไข่ฟรีครับพี่ ขอบคุณครับครับผม ยังไม่ต้มไข่ดิบเลยพี่ไปทอดกินได้เลยครับผม ไข่ฟรีพี่ไข่ฟรี
ไข่แจกไข่
อ่าฝากด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไข่ฟรีพี่ เอาไข่ไปทาน โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ไข่ฟรีครับจะไข่ครับ โอ้ขอบคุณครับ ครับ
ไข่พี่
ครับครับ
อ่าขออีกถุงหนึ่ง ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไข่ฟรีจ้าขอบคุณครับ
จะไข่ครับไข่ฟรีครับ
ไข่ฟรีครับไข่ฟรีครับแจกไข่ครับ
ไข่ไหมครับ อ๋อขอบคุณครับ
เอาไข่ไปทานครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ อ่ะให้ให้ให้คุณพี่เขา
ครับไข่ฟรีครับ
ไข่ไปกินไข่ไปกิน
เดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณครับ
ไปแล้วไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย อ่ะไปเอาไปเลยลูกเอาไปเลย
พี่วินไข่ฟรีครับ ครับ ลูกค้าเยอะๆนะครับผมครับ
โอ้เต็มรถเลย
โอ้เยอะเลยหมดเลย
เอาเลยเอาเลย
อันนี้ครับ
โอ้ยเต็มรถเลยคันนี้
เดินทางปลอดภัยนะครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ